หาให้ ก่อนเขา พ่อ เคยมี บัญชา ถือเป็นสัญญา ลูกผู้ชาย กับพ่อคุณ เมงรายเคยเป็นสหายมาเก่า พ่อ ต้องเสีย สองธิดา เพราะเป็นสัญญา เกียรติยศ พิธีวิวาห์ จะปรากฏ กับสองโอรสของเขา เพราะเมงรายกับพ่อ รักกันเหมือนหมอ รักเต่า
พร้อมด้วยศิลปินสาวสวยอีกสองท่านนะครับพี่น้อง
ถวายพระพรไปข้าพระองค์
เจริญสุขเถิด
นะคะ
ของพ่อทั้งสอง วันนี้แล้ว ที่พ่อ จะนำเจ้า ขึ้นทูลถวายต่อองค์พระขุนเมงลาย เพื่ออภิเษกสมรส กับพระโอรสของเขาทั้งสอง เตรียมพร้อมกันให้ดีหรือยังล่ะลูก
เสีย